Wow, the body. Cool. Wow. นี่โอเ้เก่งขนาดนี้นี่เราตอนนี้อยู่ป่านี่มีต้นน้ำไม้เนี่ยน้ำไม้เห็ดปลาลายพวกนี้าะว่าเห็ดปวกดอกหนึ่งเห็ดปวกยังว่าดอกหน่อยๆน่อเห็ดปวกยังว่าเนหน็ดนาะ โอ้โมีเห็ดปวกอันนี้ไม่ลลหลอกแต่ละดอกนี่ดอกหนึห่งช่องดอกนี่มาตรงแนมหาเห็ดปวกหัวหัวหัวว้าวหลอกยังว่าเขอนมาดิหลอกกระเจียวได้เหรอ นี่นะทุกคนอยู่ป่าบรรยากาศนีดีนี่ฮะนีทางไปที่ทางนี่ไปไปไปรู้ไปรู้ไปไอ้ไม่ลงทับออกทีว่านี่นี่ฮะต,ตอนนี้กำลังอยู่ยื้ยื้ๆๆไปทางไหนวะ นี่คือหอยหอยหอมนี่นี่คือหอยหอมทุกคนหน้าตามันก็นจะประมาณนี้อยู่ตามผูว้วเดียวฮาโมมันอีกโอ้โดดสรัมันจะหอมๆจึงหน่อยแสบนั้นพี่มีแต่สี อีน wow. ah. ่อยนึงคนอู้นี่คือหมูวันอ่ะหาหมูบนี่เบิ่งได้ส่วนห้าจะเห็นตะหอยหอยเลือมันบ่เอิดหอยเลือแต่ว่ายามนี้มันกินตัวที่ย่นเบื่อคก็เลยบ่อ ว้าวทุกคนเห็นอีกแล้วนี่อันนี้คือหอยเดือดนี่คือหอยหอมนี่หอยอกยี่นี่ ในแจ็คหน่อยดอกมันบอแบบว่าอยู่น้ากันเนาะมันอยู่ก็จะก็ยู่นกะันอยู่มันเหยียบบอลอยู่นแล้วก็อยู่ในเมฆอยู่ด้วยเพื่อเส้นหน่อยหนึ่งมันง่ายไปย,ยังไปอีกเหรอเพื่อจะเห็นหน่วยหนึหน่งมันเป็นอะไรง,ง่ายนะนะครับเต้นก็ได้ด้วยายามนี่ ปอตองนบ,บัรดระวังมีต้นไม้ลายปวดว,ว้ามาหาเห็ดพวกนำ้ำแต่ไม่มีเห็ดพวกว,ว้าถ้าจะวาวกินน้ำลายปวดไม่เบิดกินคือกันนะก็ได้ษอืมตู่เห็นยังวะ โอ้ยมาฟีฟ um> ีเฮาเบิ่งหนี <k <k ่นี่เหมยนี่อันนั้นก็นอนหนึ่งหอยหรออะไรปะเดี๋ยวเอาเ่าไปหาเบิ่งหอย บรรยากาศก็ค่อนข้าง,งมืดๆของหน่องเปงน็นยังวะระวังตัวแตนแน่มาเรียกเราเบิ้งหน,น่อใหมน่ได้ทุกคนนี่มีอหรอน,นี่ น,น,ไไนกกี่ยังอันบัวดายเปนไหนเนาะขาโกยูู้บอลเดินมันจะหลายนี่หนาแมนข้าเจาข้าเจ้าหานี่อู้หักไดยนอนนี่นอนนี่ว้าวในตับปลาเงันนี่ฮะ ในเด้ำเนี่ยนีนาจะเป็นงวหักกินมันจะหาน่ะนี่ทุกคน หลายต่วสำมเ่ยทุกคนนี่น,น,น,นานาจแมนหอยงวครับป่ะเดี๋ยวหองไปหายว้าวทุกคนนี่มีแต่หอยงวงกินว้าว คือหอยเดือยนี่มีแตหนะ่หอยงวนะห,หอยงวหากินอ๋อถอยมันถอยมันหาก,กินนี่มีกินกหมดเลยนี่ นี่พวกยูไนกินด้วยไรมันเจ็ดกับแบบนี้ นีดิแต่หอยหอยมันหาก,กินนะมันยืนน้องโอ้อยย่ไหนตัวใดมันยืนน้องมันมีแต่งัวะนะหาก,กินวัวตอนนี้ฝนก็นองตกเนี่ยนัน ดี๋ยวเราไปบังกองใหมบ่บูดเนาะแท่นี้เนาะเอาว่าตัวมืงอ่นะ้ 来吧个？地爆 ໃດອູ້ແກງຂະຫນາດບໍນີฮะວ